สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ในแมป A Dusty Trip นั่นเองนะครับ
อี พี สองอีกแล้ว
ซึ่ง อี พี นี้เราก็จะไปเล่นแบบ
มา มาเร็วมาเร็ว
jungle นะครับ
เข้ามา
The Plan เอามันเข้าไม่ได้
เอาไอ้เหี้ยเปิดกดหนึ่งกดเนี่ยเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
<laughs> สรุปคือไอ้น้องไอ้เด็กเวียมเริ่มไปก่อนนะครับ ไอ้เหี้ยไอ้น้องจะเริ่มก่อนทำไมเนี่ย
ไม่รู
ซึ่ง อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็จำได้เลยกูตายคาประตูเวร
้ เดี๋ยวเข้าใหม่ รอแป๊บ ได้เลย
ผมแล้วก็ผมได้ลองไปไอ้นี่แล้วครับ ไปอะไรวะ ลองประกอบรถตู้แวนนั่นเอง แต่ว่ามันดันประกอบ <coughs> ประกอบแล้วมันไม่ไปอ่ะแค่นั้นแหละเออระหว่างรอน้องเข้ามาก็ไอ้เมื่อไหร่จะมาไวเวนโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไอเด็กเปรตมันที่มันกดเริ่มไปคนเดียวมันก็มาแล้วนะครับ ไป
อืมเข้ามาเริ่มเลย
เร็วน้อง เริ่มเลย
Let's go
คราวนี้เราไม่เอาแวนแล้วนะ เพราะว่าเราลองไปประกอบแวนมาแล้ว แล้วประกอบหลายครั้งมาก แต่ว่ายังไปไม่รอดนะครับ เลยต้องมา
รถธรรมดา
เริ่มใหม่ไป เอารถธรรมดาเนี่ยไป
ไปไปไปรู้สึกเหมือนรถธรรมดา
โอ้โห ยังมีปืน ยังมีอาหารเหมือนเดิมเลย
เดี๋ยวข้าไปเอง
ที่แน่คืออาหารสำคัญสุด
ไปอันดับแรกประกอบรถ
หน้าที่ประกอบรถเรา
เฮ้ยอย่า อย่า อย่าอย่ายิงปืน
<laughs>
อย่ายิงปืนเล่น เดี๋ยวตายคาประตูเหมือนเดิม
เราจะให้น้องเราที่เป็นวิศวกรในการขับรถครับ ไปจัดการซะทำไมดีในการประกอบรถ เออ จัดการซะให้น้อง วิศวกรอะไรวะ
เด็กช่าง
ไปเดี๋ยวช่วยขนของ
ขนมา
เอาว่าเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ว่าประกอบรถเสร็จเลยนะครับ นี่ทุกคนดูนี่สิ <laughs> ซินเดอเรลล่าหรือเปล่า ทำไมยิ้มหวานขนาดนี้ ฟันขาวเลยมึง เออ เอา เราจะเอาไปด้วยครับ ไอ้นี้เอาไปด้วย
ขนของออกมาก่อน อันดับแรกขนของมาก่อน
<laughs>
กำลังสร้างรถ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ประกอบรถเสร็จแล้วนะครับ และนี่ก็คือของที่ผมจะขนไปนั่นเอง ก็จะมีพวกอาหารแล้วก็รูปภาพนั่นเองนะครับ
เฮ้ยบ่นอะไรขึ้นมา
ฮะ
บ่นอะไร
ซึ่ง
ขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบกันดิอีปีน ซึ่งรูปภาพนี่ก็ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เอา <laughs> เฮ้ย มึงรอกูด้วย เฮ้ย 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 ไอเด็กเวรเอ้ย ไฟฉายร่วง
คือมันร่วงจริงปะ
ร่วง
บอกอยู่
ร่วงแค่เดียว ร่วงแค่เดียว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มึงกลับมาก่อน <laughs> มึงกลับมาก่อน
กำลังกลับไป
เอ้ย นั่ง หยุด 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 เหมือนเรา เอ้า นั่งไม่ได้อะ ทำไมนั่งไม่ได้
เดี๋ยวสอนนั่งให้ไหม เอาไฟฉายวางก่อน
เออ มึงเอาไฟฉายวาง ชึบ โอเค วางไฟฉายเรียบร้อย
แล้วก็
ไป ไปกัน let's go
ปิดประตู
<laughs> กูปิดประตู
ปิดประตู
ปิดประตู อ้าว ปิดไม่เป็น เรียบร้อยเลยกูเหี้ย โอเคได้แล้วไปกันนะน้องไปกันเลย กูยังไม่ตายเหมือนรอบที่แล้วแน่นอน
ปิดประตู
โอ้กว่าจะได้ไปครับประกอบรถ ทุกคนผมจะบอกจะบอกว่าประกอบรถนี่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง กว่าจะประกอบ เพราะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นะวิ่ง
อี พี ที่แล้วก็ด้วย เดี๋ยวเปิดไฟเอ้ยยังไม่ต้องเปิด
อย่า เปิดเล่น
โอ้บรรยากาศมันต่างจากแบบ
เฮ้ยบ้าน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 
เล่นทะเลทรายนะ อย่าอย่าจอดไกลๆจอดไกลๆเลยน้องอย่าจอดใกล้ เดี๋ยวซอมบี้มา จอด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  ไป
เกี่ยวเลย
มีปืนไหมปืนอยู่ไหน <laughs> ครั้งนี้กูเอาปืนมาไอ้เหี้ย
เอาไว้กูยิงเอง
ไม่เป็นไร กูยิงเองไอ้เหี้ย
ไปวิ่งเลยวิ่งเลย วู้
โอ้โหชนเผา
คนมาคนมาเออ เยอะจังอะ
เฮ้ยโดนโดนโดน มันไม่เป็นไรเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ามันจุดพลุด้วย
ยิงมันยิงมัน
นี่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 
ขอปืนช็อตไฟฟ้า
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันตายมันเนาะ
มันน็อกเฉยๆไม่มันตายเลย เมื่อกี้มันเหมือนจุดพลุอะ ไอ้เวทตาย ไอ้มันไม่ตายว่ะกระสุนเหลือสองนัดไอ้น้องกระสุนเหลือสองนัด
ยิงเลย
นี่ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ย
ไอ้ตัวนี้มันตัวยิงพลุเหรอเฮ้ยทำไมเราไม่ยิงมันก่อนวะ ไม่ไม่โดนกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด ข้างในมีกระสุนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวกูล่อมันไว้เดี๋ยวกูล่อมัน เดี๋ยวกูล่อมันเองเดี๋ยวกูล่อมันเอง รูดของรูดของรูดของ
เฮ้ยมีโล่ เฮ้ยมีโล่มีอาหาร
เออ ของวางไว้ในบ้านเอ้ยแล้วกูจะฆ่ามันยังไงเนี่ย เดี๋ยวกูเอาปืนมาเก็บแป๊บ มึงตามกูมา รูดของไว้น้องรูดของเฮ้ยกู stamina หมดมันตามกู อ้าวว้าวเว้ย อุ้ยอุ้ยมันตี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 
รู้ของจะรู้ไปยังไง
ไม่รู้อ่ะฆ่ามันก่อนอ่ะตอนเนี้ย มีอะไรฆ่ามันได้บ้าง
กระทะ
เออเอามาตีมันตีมันเร็วดุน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  stamina หมดแล้วกูจะตาย
เดี๋ยวมึงเจอกระทะ
เฮ้ยเชี่ยมันตีกู
กระทะทองแดง
มึงตีมาดิ กูไปแล้ว ว้าว
เออ
เอ้ยแล้วตอนนี้น้องผมกำลังสู้นะไอ้เวน
ช่วยด้วยใครมีปืน
เดี๋ยวมึงเจอโลกกับตันอเมริกากู อ้าว
เปิดโลก
อ้าว เอ้ยป้องกันได้บล็อกได้บล็อกได้ เจอเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันตีโคตรแรงเลยเฮ้ย
ไปกูป้อนอาหารไปกลับไปไปไปนี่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 ไปไปไป
สรุปคือไม่มีอะไรใช่ไหม
เออไม่มีอะไรเลยมีแต่อาหาร
เฮ้ยกูจะตายมึงเอาอาหารแค่เดียวเนี่ยนะมึงกินยังเข้าไปข้างในอ่ะ มึงไม่ได้กินด้วยข้างใน
มันไม่มี
เฮ้ย
มีแค่อันเดียว
เฮ้ยเพราะว่าเราไปที่อื่นไปที่อื่นดีกว่าเราไปที่
เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินกินก่อน
เราไปที่อื่นเราไปที่อื่นดีกว่า เฮ้ยนี่มีอาหารสำรองอยู่มีอาหารสำรองอยู่ ได้อยู่ได้อยู่น้องได้อยู่กินเลยกินเลย
กินเลยเพื่อน เดี๋ยวเลย
มีกล้วยมีกล้วยอีกมีอาหารมึงรออาหารมึงเท่าไหร่
ครึ่งหลอด ไปไป
ไอ้ไอ้ลูกไอ้ลูกเบนนี่ <laughs> ไอ้รูปนี่มันทับกล้วยอยู่อ่ะ
เออช่างมันไปไปไปมานั่ง
ขอกล้วยก่อนน้องกูหิว โอเค โอเค โอเคนะ
กินกินกินกูเลย
<laughs> ตอนนี้เราก็ไปที่อื่นกันต่อเลยไป let's go ย้ายที่นั่งไม่ได้ด้วย เดี๋ยวย้ายที่นั่งก่อนไปนั่งด้านหน้า
เออ
นะ แต่ว่าเราไม่มีกระสุนแล้วนะ
โอ้ยล้อล้อมันเป็นงั้นน่ะ
ฮะ แล้วรถไปได้ไปได้ปะเนี่ย อ้าวไม่ขับรถต่อไอ้น้อง
เป็นหนึ่งล้อล้อมันเบี้ยวกูต้องทำ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องทำใหม่ไปเลยไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขับให้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันยุ่งยากตรงไหน
เออเฮ้ย เดี๋ยวนั่งก่อน
เอานั่ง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  นั่งนั่ง เดี๋ยวเอารถขึ้นเอง กูเคยเอารถขึ้นอยู่ ไม่งั้นไม่ได้ไปกันแน่บอกเลย
อยากนั่งเหรอ
ฝรั่ง โอเค
เดี๋ยวดูของให้เอาของไม่ใช่เลย
พี่มีใบขับขี่ไอ้น้อง
ไม่เชื่อ
ไปกัน
เจอบ้านยัง
ยังไม่เจอเลยมึงออกมาเองเนี่ยโธ่ เฮ้ยเดี๋ยวมึงลองลงมาสำรวจดิ ว่ามันมีคนเปล่าถ้าเกิดไม่มีคนเดี๋ยวเราเอ้ยดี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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่ากดดิรถมันไม่ไป
บ้านเปลี่ยนที่นั่ง
มันเปลี่ยนไม่ได้มันต้องลงจากรถก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเราแรงสี่สิบเลยเฮ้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 ย สี่สิบ เฮ้ยต้นไม้ล้มต้นไม้ล้ม ไอ้น้องมันจะเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ย ไอเวนี่แกล้งกวนไม่หยุดเลยอ่ะเฮ้ย
ไปอยู่ไหม
เดี๋ยวกูจะออกแล้ว จะออกแล้วถ้าถ้ามึงยังเล่นอยู่เงี้ย อืมเฮ้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
วาง ไม่ได้
ตายซะ
เหี้ยอะไรเครื่องบิน เครื่องบินชนเหรอ
<laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยใคร
เอ้ยถอยถอยถอยมันจะระเบิดมันจะระเบิดเปล่ามันจะระเบิดเปล่าถอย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 จะตายจะตาย
ใครครับ
เฮ้ยแล้วเครื่องบินมันมาจากไหนอ่ะเฮ้ย
ใคร เครื่องบินใครแม่งขับไว้เหี้ย
โอ้โห
ขับไม่ดูตามมา
ดูเหมือนว่าเกมนี้จะมีอะไรแปลกๆเลย ไอ้เหี้ย ก็เกือบตาย ไปขอนั่งนั่งไปไปไป
ขับไม่ดูตามมาตาเรือเลยนะ
ไอ้เหี้ยเครื่องบินมาจากไหนไอ้สัส
เครื่องบิน
ไอ้เหี้ย
เครื่องบินไม่น่ากู
ไปเลยไปเลยขับไปเลยขับไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวปิด
ไม่น่าปิดไม่น่าเปิดประตูเล่นเลยเหี้ย เออ
ไปไปไป
กูเปิดประตูเล่นแล้วแม่งเครื่องบินมาเล่นเลยอะ
มึงเปิดประตูเล่นน้ำเพื่ออะไรอ่ะ มันปิด ปิด ไปกันต่อ
เอ้เรากำลังวนกลับไปนะเดี๋ยวเลยเยอะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงขับรถไปด้วยไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่ใช่เมื่อกี้มันไอ้นั่นไงมันเครื่องบินมาชนแล้วเราก็เลี้ยวเลย
อ๋อโอเค
ไปไปไปเออ
จะมืดแล้วจะมืดแล้ว
น้ำมันจะหมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้ำมันหมดรีบไปรีบไปรีบไป เฮ้ยน้ำมันยังเหลือเยอะ เดี๋ยวมานี่ไอ้น้องมึงไม่มีใครไปขับขี่เดี๋ยวกูขับเองไง
ว่า
เจอปะ
เจ็บอ่ะ
บ้านใหม่หรือบ้านเก่าเนี่ย
ฟัน
เดี๋ยวกูลงไปดูเองมึงอยู่บนรถแหละ เฮ้ยแล้วถ้าเราล่อมันมาติดรถได้ปะ
ไม่ใช่
มีมีคนวะมีคนวะ
ต้นไม้ล้มไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูลองไปดูเดี๋ยวกูลองไปดู
เปิดไฟไง มึงเปิดไฟไง
มึงอยู่บนรถมึงอยู่บนรถไป
ไม่ใช่กูอยากรู้มึงเปิดไฟไง
มันมีปุ่มเปิดไฟอยู่ลองหาดู ชึบ อะไรเครื่องบินอีกเหรอ นี่เสียง เอ้ย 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 เฮียอะไรเนี่ยเครื่องบินมาจากไหนเนี่ยไอ้เวรเนี่ย
แล้วกูโดนเลย
เกือบตาย อะไรอ่ะเครื่องบินมาไงอ่ะ ไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ย
มาเลยมามา
กูได้รูปตัวอะไรไม่รู้มาด้วย
มึงจะรูปมาทำไมไป
เดี๋ยวกูต้องการของกูหิว ต่อยมันได้ปะ อาวุธก็ไม่มีอ่ะ
ลงด้วย
กูปีนเข้าหน้าต่างเอ้ยปีนเข้าหน้าต่างได้ เฮ้เฮ้ขอรูดของหน่อยนะน้อง เอ้ยเดี๋ยวกูล่อมันอยู่เดี๋ยวมึงมึงเข้าไปรูดของนี่ เดี๋ยวกูล่อมันเอง กูจะล่อแม่ง
ตู
เอ้ยเดี๋ยวมึงมาล่อดีกว่ามั้ง มึงมาอยู่ตรงประตูนี้มึงอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเข้าบ้าน มาล่อมันอยู่นี่มาล่ออยู่นี่ มึงรอรอไว้รอไว้รอไว้อยู่เออยืนอยู่นั่นแหละ
ว่าไงแก
เดี๋ยวขอเข้าไปสำรวจ
อุ้ยเหี้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้แกว่าไงแก กูนอนได้เลยนะแก
เฮ้ยนี่น้ำมันป่ะน้ำมันน้ำมัน น้ำมัน ได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะจะนอนแล้ว
รอรอไว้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 
เจ็บ
เดี๋ยวก็แฮมเบอร์เกอร์เอาไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงกิน รอไว้นะรอไว้นะไม่อย่าอย่าขยับไปไกลจากมันมาก
ว่าไงแก
นี่น้ำมันน้ำมัน ไม่รู้ว่ามีน้ำมันเปล่า
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไม่รู้นะว่ามีน้ำมันเปล่า นี่มีอะไรอีก เอ้ยมีอันนี้อะไร
ว่าไงแก
น่าจะมีของแค่นี้แหละนอกนั้นจะน่าจะไม่มีอะไรแล้ว
อุ้ยแกไม่จะเล่นกู ไปเถอะไป
เดี๋ยวปิดประตูก่อน อ้าวเฮียกูปิดประตูไม่ได้เฮ้ย มานี่มานี่มาเอาของน้องมาเอาของมาของเร็ว มาช่วยขนของ อืมอืมหิวป่ะหิวเท่าไหร่แล้ว
หิวจะหมดแล้ว
กินกินอาหารด้วยกินอาหาร กินเข้าไปนี่เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ แล้วก็ขนของมา ส่วนไอ้ทิชชู่
อืมฮัมเบอร์เกอร์
ทิชชู่ไม่ต้องมาหรอกทิชชู่ไม่ต้อง โอเคตอนนี้เราก็มีวิธีการรับมือกับซอมบี้แล้วนะครับ ง่ายมากๆ เติมน้ำมันก่อน โอ้ยน้ำมันยังเหลืออีกเยอะเลยนี่ โธ่ เดี๋ยวกูเติมน้ำมันไงเนี่ย เรียบร้อยเติมน้ำมันเป็น เชด
เค
เอ้ยเติมน้ำมันหน่อยเอ้ย เติมปิดถังวัว เดี๋ยวกูลืมดูว่าในไอ้นี้มันมีน้ำมันป่าวะ ใช่ถังน้ำมันปะเนี่ย มันอ๋อมันถังเปล่าดีกว่าไม่มีน้ำมันเว้ย เฮ้ยมีนี่ มีเท่าไหร่ เจ็ด เก้าแล้ว เติมน้ำมันดิน้อง เอ้ย เรียบร้อยเฮียกูเติมน้ำมันเป็นจบแล้วเฮีย
เฮ้ยหยุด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 อย่าขยับรถ
<laughs>
เติมเนี่ยไม่เติมไง
เฮ้ยเติมได้แล้ว
เติมอะไรตรงนี้
เติมเติมเติม
เอานี่นะเอานี่
เอาไป
ไรสาระ เติมนี่ค่ะ ถ้าไม่เป็นเรื่องยากโอ้
ด้านนี้คืออะไรอะน้อง ตอนนี้น้ำมันหมดแล้ว อันนี้ก็ถังน้ำมันใช่ปะ
อืม
อ๋อมันต้องเติมตรงนั้นเหรอ แล้วกูโง่อะกูโคตรโง่เลย อย่าอย่าด่ากูเลยน้องกูโง่
โง่
<laughs> เออ ส่วนด้านหน้านี่น่าจะเป็นน้ำอะไรสักอย่าง
หนาว
เป็นแก๊สปะ เดี๋ยวกูขับรถเอง
ไปนั่งอยู่ก่อนอยู่ก่อน
อยู่ประตู
ไปนั่งอย่ารีบอย่ารีบมานี่ก่อน เดี๋ยวเราจะเก็บปืน
เออกูรอ
ได้เก็บได้ โอเค
<laughs> แล้วเปิดฝากระโปรงรถอย่างงี้กูจะขับไงเนี่ยเออกูหิวจะตายแล้วเนาะ มึงปิดฝากระโปรงรถด้วย ปิดฝากระโปรงรถปิดยัง ไปไปไป
ขับเอง
ไม่เป็นไรกูขับเอง ไปไปไปตอนนี้หิวจะตายแล้วนี่ซีเรียสนะเนี่ย จะตายแล้วเนี่ย รออาหารเหลือนิดเดียวเอง โอ้ยรถแรงว่ะรถแรงว่ะสี่สิบ หกสิบ เชด หกสิบ อ้าว รถเราอยู่ที่หกสิบอะน้อง นั่นคือป้ายอะไรอ่านดิ ป้ายอะไร gas station เฮ้ยเฮ้ย
เรียกเลย เฮ้ยปั๊มน้ำมันเหรอ
เออ แล้วใครแม่งกดไอ้นี่วะไอ้เวรเอ้ย
ส่งไป
ยังตายแล้วไอ้น้องมึงอย่าแกล้งกู
ไม่กินก่อนเหรอ
กูไม่มีอาหาร
ตอนเนี้ยขออย่างเดียว
มึงนี่แกล้งได้ถูกจังหวะจริงๆไอ้เหี้ย
ตอนเนี้ยขออย่างเดียวไว้แล้วเจอเออ
กูดิมแม่งเลย
เฮ้ยอยา ไม่เจอใครก็ไม่รู้ด้วยน่ะ
อ้าว
ไม่รู้แกล้งแม่งเลย
แกล้งเหี้ยอะไรล่ะ
น่ะมันมีคนน่ะ
เดี๋ยวต้องการอาหาร
ไป
ไหนคนตรงไหน ไหน
ไปเถอะ
ไม่รู้
ไม่ต้องมึงไปเลย
ขับอยู่
อยู่ด้านบนดิ
มันมันมีบ้านด้วยเหรอ
ไม่มึงอะขึ้นไปด้านบนถนน
อ๋อ
จะได้เห็น
<laughs>
มึงจะตายก็โง่อีก
อ้าวโง่เหี้ยอะไรอ่ะมันไม่มีดิเฮ้ย ด่าด่ากูโง่เฉยเหี้ย แล้วขับบนทางมันยากด้วยเฮ้ยนี่เจอบ้านแล้วเจอบ้านแล้ว
นั่นน่ะ ไม่ไม่ดิ
อะไร
เอาน้ำมันดูดิ
มันเบรกไม่ได้ อ่า ลง
มีอาหารไหม
ไปอ่าจะตายแล้วจะตายแล้วอันนี้อันนี้ซีเรียสแล้วอีกวีเด้ย
โอ้มันเป็นที่ขายของ
ไอ้เหี้ย <laughs> ขโมยขโมยแม่งเลยเฮ้ยอันนี้คืออะไร
ดูดิ
sell เหรอ
เราต้องขายเอาของมาขายเอาลูกค้ามาขาย
แล้วเราซื้ออาหารได้เปล่า ซื้อได้ปะ sell อ๋อมันขายอย่างเดียวไอ้น้องกูต้องการอาหารกูจะตายแล้วไปไหมไปที่อื่นไหม
ไปดิรอที่อะไร
เฮ้ยมึงเอา cylinder ละ <laughs> โอเคลองขายดิ อันเดียวอันเดียว
เอ้ย เฮ้ยสามบาท
sell
เซลไง
ดูมันทำหน้า
เซลไง
ตัวนี้นี่
โอ้ย
เอ้ย
ไป รวยแล้ว
นี่เก็บเงินเก็บเงิน
ไปมึงหิวไม่ใช่
<laughs> มันต้องเก็บเงินกูไปแล้ว ว้าวจะตายแล้วจะตาย
หิวก็ขึ้นมา
ไอ้น้องสตาร์รถสตาร์รถ ไปไปไปด่วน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 
เออกูได้ทางนั้น
เออไม่รู้กูหาทางปิดเอง มันปิดยากนิดนึง โอ้ กูเปิดค้างไว้เนี่ย
กดดี กดโค้ชกดใช้นิ้วกด
โอเค
เออ
เฮ้ยมึงขับบนทางนี้เฮ้ย มึงมีใบขับขี่ปะเนี่ย
เลี้ยวลงมาตกกองหลัง
ไปเร็วไปเร็วจะตายจะตายจะตาย Robux ไม่มีด้วย
รถแรงเนาะเอ้ยด้านหน้ามีด้านหน้ามีสิ่งก่อสร้างหรืออะไร
โอ้โหกะกะหิวหิวหิวแล้วหิวแล้วหิว
ไป
หิวหิวหิว เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย กูหิว
จะตายแล้วนะ
กูหิวกูหิว กูหิว เร็ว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  กูหิว
แรงสุดแล้วไม่เจออะไรเลย
มึงไปอีกไปเรื่อยๆเลย เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ไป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 
สองพันน่าจะเจออะ ไปวะ ตายก่อนเฮ้ยเจอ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 
เฮ้ยน่าจะทันอยู่น่าจะทันอยู่
เฮ้ยเซลล์ป่ะน่ะ ถ้าเซลล์ขับเลย
ถ้าเซลขับเลยเลย
เซลล์อะไป
เซลขับเลยขับเลย เชี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเซลหรือซื้อ
เซลล์
เดี๋ยวมึงขับรถไปเนี่ย
ถ้ามึงกดที่อะไรเล่น
กูไม่ได้กดเชี่ยอะไรเลยกูหันหน้าไปหันหน้ามา มึงอ่ะ กูไม่ได้กดอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่า รถ พัง ไอ้น้องกูจะตาย
ล้อหมุนเนี่ย
มึงขับมึงมึงต้องขับบนถนนแล้วมึงขับบนทางมาเลยมึงขับทางมาเลย
ผมรู้แล้ว แล้วติดดีแต่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เชี่ยกูกูกูเลื่อนรถเรื่อยๆเลยกูจะตายแล้ว กูไม่มีทางอื่น มีไฟฉายวะ
ไปเร็ว
ใช้ไฟฉายทำอะไรได้วะไอ้เหี้ย ไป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 
โหล้อหมุนขนาดนี้ มึงขับเลยมึงขับเลย เดี๋ยวกูนั่งเดี๋ยวกูนั่ง ไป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 
กูไม่สนอะไรละกูไม่ต้องปิดหน้าต่างปิดประตูแล้วกูไปเลย เลื่อนรถเรื่อยๆแล้วไอ้น้องกูน่าจะตายว่ะ ลาก่อน
ไป
ลาก่อน <laughs> ลาก่อน
เห็นเลือดกูอยู่นะ
อ่า ตายแล้ว
กูช่วยอะไรไม่ได้
ไปพวกมึงเลยนะมึงขับรถอะไรไม่รู้
เอาแบบ
แบบเองเอ๊ะ ตาย ตายเฮ้ยเดี๋ยวมันเกิดแล้ว ดูกูนอนตาย เฮ้ยรอก่อนรอก่อนนะเดี๋ยวไป อยู่ได้สู่ว่ากูตาย อะไร ตายเพราะอะไร เออเออเออได้ตก เออ
ง่ายๆก็ยังจะมีเซลล์อีก
อะไรเนี่ยเกมแกล้ง เอ้าเกิดไม่ได้เหรอตรงๆอ๋อมันรีไวฟ์ฟรีหนึ่งครั้งแล้วมันก็น่าจะเกิดไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ตายครั้งเดียวจบ <laughs> เออ
เป็นไงล่ะมึง
เรามาดูน้องเราแล้วมันจะไปถึงไหนกันบ้างไปเลยน้อง
โอ้
ไปไป
จะตายมึง
ไปมึงไปให้สุดมึงไปให้สุด
เออ
อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ไม่ชอบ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 
ไอ้เหี้ยแล้วกูมาตายก่อนหน้าชอบอ่ะไอ้เหี้ย
ตายตรงหน้าชอบพอดีเลย
กูมีกูมีเงินอยู่นะแต่กูไม่รู้ซื้ออะไร อ่ะ กูต้องใช้เงินเก้าเก้า
อ๋อสุ่ม item แต่ใช้เงินเดียวเรา
โอ้ย
ว่าทำไมไม่มีที่ขายตั้งเยอะตั้งแยะ
ดูทรงแล้วน่าจะตายกันหมดนะครับ
มันคู่
ไปไปเกิดใหม่ไม่ได้อะ
ไม่ตายคู่เกี่ยวกัน
คงงั้นแหละ
ดูนะดูหลอดอยู่กูลดเรื่อยๆ
เราดูว่าน้องเราจะถึงไหนเนี่ย ผมคิดว่า อี พี สองเราน่าจะจบอยู่ที่ตรงนี้นะครับนั่นคือการตายเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่ได้พกอาหารเลยอะ
น่าจะจบแค่ อี พี สองนั่นแหละไม่น่ามี อี พี อื่นละเพราะว่ามัน ด้วยความที่มันเรายังเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยแล้วก็ยากนิดนึงนะครับ ผมรู้สึกว่าอาหารเนี่ยเป็นเพิ่มน้อยแล้วก็หายากนะ
ไม่บ้านว่ะ เจอบ้าน
อาวุธก็ด้วย เราหรือว่าเราจะลองไปเล่น a d a p t i v แบบ
เฮ้ยช็อปของแท้
แบบอื่น
ของแท้
เอ้ย ไอ้น้อง มึงเจอชอบว่า ชอบแบบไหนวะ เฮ้ยของเพียบเลยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจ อย่าหยิบของอย่าหยิบของมั่วตัวนะ
กูไม่จ่าย
<laughs> กูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้ว ตาย